ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองห้าหกห้า คนละครึ่งเฟสสี่ รีบใช้เงิน หนึ่งพันสองร้อย บาท โครงการเพิ่มกำลังซื้อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รีบใช้เงิน สองร้อย บาท บัตรประชาชนใช้เงิน สองร้อย ด่วน มสี่สิบ รีบทำเรื่องลดเงินสมทบ สิบ มาตรการลดค่าครองชีพ วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน หกห้า นะครับ วันนี้นะฮะ เรื่องสำคัญก็คือคนละครึ่งในเฟสที่สี่นะครับ ใครที่ได้เข้าร่วมนะฮะ อย่าลืมรีบใช้เงิน หนึ่งพันสองร้อย ด้วย เพราะว่าวันที่ สามสิบ เมษายน หกห้า นี้ ตัดเงินนะฮะ ถ้าไม่ใช้โดนตัดเงินทุกกรณีเลยนะครับ ใช้ไม่ทันเลยก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเหลือเท่าไหร่ โดนตัดทุกบาทเลยนะฮะ ต้องหาโอกาสไปใช้แล้วสแกนให้หมดนะครับ หาเงินเติมเข้าไปแล้วก็ใช้กันนะฮะ อันนี้เนี่ยต้องเตือนกันด่วนเลย เพราะว่าเรื่องนี้สำคัญมากๆนะครับ สำหรับคนละครึ่งในเฟสที่สี่นี้นะฮะ แล้วก็โครงการเพิ่มกำลังซื้อเช่นเดียวกันสำคัญมากครับ ออกมาพร้อมกับเริ่มต้นพร้อมกับคนละครึ่งเฟสสี่เลย ในกลุ่มของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ให้รีบใช้เงิน สองร้อย บาทที่เข้าในบัตรด้วย เพราะเงินตรงนี้จะไม่มีการทบไปเดือนถัดไปอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ในส่วนของบัตรสวัสดิการ บัตรประชาชนนะครับ กลุ่มเราชนะกลุ่มพิเศษไม่มีสมาร์ทโฟนนะฮะ กลุ่มนี้ก็ได้เงิน สองร้อย เหมือนกันนะครับ รีบใช้ด่วนก่อน สามสิบ เมษายน หกห้า นี้นะครับ ก่อนภายในวันที่นั้นนะ ก็คือวันที่ สามสิบ เนี่ยใช้ได้วันสุดท้ายนะครับ พอเลยจากนั้นแล้วเนี่ยก็จะถูกตัดเงินออกไปเลยนะครับ สองร้อย บาทนะครับ ก็สำหรับใครที่มีเงินตรงนี้อย่าลืมไปใช้ด้วย บัตรประชาชนนะครับ หลายท่านอาจจะสอบถามว่ารู้ได้ยังไงว่าตัวท่านได้ สองร้อย นะครับ ก็คือคุณเนี่ยตอนเคยใช้โครงการเราชนะนะครับ ตอนสมัยโครงการเราชนะ ตอนนั้นเนี่ยคุณใช้โครงการเราชนะผ่านบัตรประชาชนนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนคนนั้นที่ใช้เราชนะผ่านบัตรประชาชน ใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนนะครับ นั่นแหละครับ แสดงว่าคุณได้เงิน สองร้อย ตรงนี้นะครับ อย่าลืมไปใช้ เพราะมีหลายท่านนะครับ พลาดตรงนี้ ลืมไปใช้นะฮะ ลืมไปว่าตัวเองได้นะครับ ก็สูญเสียเงินตรงนี้ไปนะฮะ อย่าลืมไปใช้ด้วยนะครับมสี่สิบนะครับ สำหรับใครที่ต้องการจะลดเงินสมทบนะครับ ตอนนี้เนี่ยสามารถทำเรื่องลดเงินสมทบได้แล้วนะครับ ผมมีทำคลิปเอาไว้อธิบายไว้อย่างละเอียดเลย หลังวิดีโอนี้สามารถไปดูได้นะฮะ ในส่วนของ สิบ มาตรการลดค่าครองชีพนะครับ ทยอยเริ่มตั้งแต่บางเดือนบางอันก็เริ่มเดือนเมษาแล้วนะครับ แต่บางโครงการก็จะมีเริ่มเดือนพฤษภาด้วยนะฮะ แล้วก็จะเริ่มในเดือนถัดไปอีกนะครับ ผมมีทำคลิปสรุป สิบ มาตรการลดค่าครองชีพไว้ให้คุณแล้วนะครับ ว่ามีมาตรการไหนได้เมื่อไหร่ได้อย่างไรบ้างนะครับ หลังวิดีโอนี้ไปดูได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็มาแจ้งเรื่องสำคัญให้ทุกท่านได้ทราบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม